สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ นี่วันนี้ก็พาน้องบูบูนะคะ มาทำความดีนะคะ วันนี้ นี่ได้ช่วยกับหลวงพี่เลยพอดีเลย พอดีมาทันจังหวะช่วยหลวงพี่เลยเนาะ
เที่ยวเที่ยว
อีกเที่ยวนึง อีกเที่ยวนึง เอาอีกเที่ยวนึง เอาให้เสร็จเลย อันนี้คือ ป้องกัน ดินมันสไลด์เนาะ มันเป็นทางเฉียงเนาะ ยันเข้า อึ๊บ
เกือบบางบาง
<laughs> ทำ ชึบ ห่าน นี่ นี่ เหยียบที่นี่ ไหนพี่ตาเป็นอะไร เป็นกำลังใจให้พี่เหรอ <laughs> มาแม่ถือ อ่ะ ไปช่วยพี่ก็ได้อ่ะ ไหนอยากทำความดี ฮะ <laughs> เอาดิ ไปดูพี่ดิ ทำยังไง เฮ้ย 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 ดึงดึง <laughs> กองเชียร์อยู่ด้านหลัง <laughs> อะไรละพูนี่ก็ได้ เฮ้ย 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 โอ้โห กำลังใจกองเชียร์อยู่ด้านข้าง เชียร์พี่
ทำช่วยพี่ตัน
ช่วย นี่ นั่นนะ นั่นนะ พี่กัดเขียวแล้วพี่ก็ได้ ฮะ ฮะ นี่ นี่ต้องหลวงพี่ทำให้ดู นี่แม่ ชึกชึกเลยดิน
เอาเกิบลงมาดิ
<laughs>
มันมาเต้นอะไร
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ เออ
อ่ะตักอ่ะ
ตักอีกนิดนึงจะเสร็จละ จะหมดละ เหลืออีกนิดเดียว อันแหละ ว้าว พอดีเต็มรถพอดีเลย เอาหมดเลยพี่ เออ วันนี้พี่บูได้ออกกำลังกาย2ที่เลยวันนี้ ที่แรกคือบ้าน เพราะว่าเราไปเอาเลยนะ ขี้งัวเนาะ เอาขี้งัว ขี้งัว ทั้งแห้งทั้งเปียกปนกันเลย ทั้งเบาและหนักเลยวันนี้ แล้วก็รอบที่2ก็คือที่นี่เนาะ
มีรอบที่สามไหม
พี่บูได้ออกกำลังกายแบบแข็งแรงเต็มที่เลยวันนี้
มีรอบที่สามไหม
มีสิ
มีเหรอ
มี
หนูว่าจะตบให้อะ
โอ้โห จะมาตบแล้วลูกยุง เดี๋ยวมือไม่สั่น เดี๋ยวกล้องไม่สั่นนะ
เอามือถืออีกกล้อง
เราจะทำอะไร ยิงชุบ เออ หาเรื่องตบยุงพ่อใหญ่นี้ นี่จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ที่ที่สองที่ไหนอ่ะ
เสร็จ โอเค ช่วยกันลูก พี่ตันลูก เอาพี่ตันยกยก เออ เออ นี่ ได้ทำแล้ว พี่ตันได้ทำแล้ว
ทำตอนเสร็จ
เฮ้ย ฮึบ ฮึบ เทลงตรงขั้นทาง โอ้ ฮะ โอ้โห ยังให้กำลังใจต่อเนื่อง เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลย โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องถอยมาใกล้ โอ้ย โอ้ย อยากเห็น <laughs> ดูพี่เห็นไหมนี่ นี่ นี่นะคะก็ ต้องส่งใบให้ครูนะคะการทำความดีของเขา แล้วเราต้องได้ตาประทับด้วยเนาะ ว่าเขาทำอะไรไปกี่อย่างกี่อย่างแล้วนะคะ
ที่ที่สองคือที่ไหน
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ที่นี่นั่นต้นน้ำโตที่ไหน
ได้แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยหลวงพี่บอกเสร็จแล้วเรียบร้อย
บู
อ่ะ ไป
บูกอดหน่อย
ทีนี้ โอ้ยอาเถา โอเคค่ะ
ทำช่วยพี่ก่อนนี่
คลิปนี้เป็นคลิปพาน้องบูบูนะคะ
บู กอดหน่อย
มาทำความดีนะคะ ส่งมอบให้ครูเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิป
แม่กอดหน่อย
ไว้เป็นหลักฐาน <laughs> ว่าพี่บูนี่ทำจริง ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นหลักฐาน เชิงก็คือแบบ อยากพาทุกท่านมารับชมดูว่าแต่ละวันนี้คือทำอะไรกันมั่งนะคะ มีเรียกงานแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ
นี่
เพราะว่า มันก็ไม่ได้สะดวกจะถ่ายได้ต่อเนื่องเนาะ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวหนูขอจบ
โบราณมากเลยนะ
คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สามล้อส่งคนสมัยก่อนเลย
ฮะ
ขับส่งคน
กำลังจะจบคลิปมีอะไร
สามล้อ สามล้อ
อ๋อรถสามล้อเหรอ
วัดนี้น่าจะอยู่มาหลายปี
อันนี้คือบ้านโบราณเหรอ สมัยไหนเนี่ย
สมัยสามล้อ
สมัยสามล้อ แต่ว่าสามล้อนี่เก่าจริงนะ
เอาไว้ส่งคนสมัยก่อนไง เป็นรถรับส่งสมัยก่อน
ตอนนั้นยังภาพขาวดำ
แม่จำได้ว่าสมัยตอน มันมีตอนสมัยแม่มีพี่ตาหวานครั้งแรกอ่ะ ดูดิ ใช่ใช่จำได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
หายากแล้ว
สามล้อยกล้อ
เก่าจริงๆ โอ้
นี่
โอเค โอเค เดี๋ยว เราจะไปรับชมกันที่ไหนยังไง แล้วเราค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวจบคลิปนี้เราไปค่อยไปต่อคลิปหน้าเนาะ
ตอนจบคลิปต้องทำอย่างนี้
ทำยังไง เงี้ย เงี้ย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 นั่นนะ เฮ้ย โอ้
นั่น
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ยังเงี้ยเงี้ยเงี้ย